ว้าว โอ้ยโอ้ยโกยไซมาครับผมสวัสดีตอนเช้าครับเพื่อนๆครับเมื่อคืนเนี่ยอย่างที่บอกครับผมก็ได้ไปทำการบ้านมาอย่างเต็มที่เลยนะครับก็ต้องขอขอบคุณด้วยนายแม่นะครับขอบคุณมากครับพี่อุ้มครับที่ปรับเปลี่ยนแล้วก็จัดแจงนะครับทริปนี้เนี่ยให้ผมได้เที่ยวแบบชิลๆสบายๆนะครับผมเที่ยวได้เพื่อนๆก็เที่ยวได้เหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวเราเนี่ยขึ้นแท็กซี่กลับไปที่ Wakayama Station ดีกว่านะครับ หนึ่งพัน กว่าเยนเท่านั้นเองถูกๆสบายกระเป๋าแป๊บเดียวถึงป่ะ ไป มา ตามมาเพื่อนๆ ว่านี่ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ Wakayama Station เราก็จะเดินทางนะฮะจาก Wakayama Station นะครับไปที่อีกสถานีหนึ่งนะฮะที่มีชื่อว่าอิดากิโซ Station นะครับซึ่งพี่อุ้มเนี่ยเขาบอกมาว่ามีรถไฟขบวนใหม่นะฮะที่อยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยได้ดูกันนะครับเดี๋ยวผมแล้วก็เพื่อนๆเนี่ยจะไปดูพร้อมกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง เข้ามาข้างในครับเพื่อนๆครับเราก็จะเจอนะครับที่ขายตั๋วแบบ machine ตรงนี้นะครับแต่เราไม่ต้องเข้าไปซื้อนะฮะเราตรงไปที่เคาน์เตอร์ที่มีพนักงานอยู่นะครับแล้วก็ไปบอกเขานะฮะว่าเราจะไปรถไฟขบวนใหม่นะครับซึ่งมีชื่อว่านะครับอุเมโบชิเดนจะนั่นเองไปตามผมมาฮะ
ありがとうございます。
I want to go by อุเมโบชิเดนจะ
Track number nine,
อ่าโอเค
downstairs and go straight please.
อ๋อโอเคโอเค thank you ตามมาครับเพื่อนๆครับ อ่ะจากนั้นก็เดินตามรอยเท้าแมวไปอ่าโอเครอยเท้าแมวแล้วก็ตรงไปครับเพื่อนๆ เอ้าตอนนี้ครับรอยเท้าหายไปแล้วครับแต่ว่ามันกลายเป็นตัวเป็นตัวแทนนี่นะครับเราก็เดินตามไปเลยไม่ต้องกลัวครับ มา เดินมานะครับก็ยังมีตัวแมวอยู่นะครับเรื่อยๆปุ๊บอ้าวแมวหายไปไหนอ่ะแต่ไม่เป็นไรตอนนี้นะครับผมเราก็มาเจอรอยเท้าแมวอยู่นี่เราก็มาอยู่ที่ชานชาลาที่เก้านะครับมีชื่อว่า Wakayama Electric Railway นะครับซึ่งเป็นสถานีของที่นี่ครับเดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วข้างบนกันเลยครับตามมาครับเพื่อนๆไป น่าจะเป็นตู้นี้แหละครับเพื่อนๆครับนี่เดี๋ยวเรามาซื้อตั๋วกันดีกว่านะครับสถานีที่เราจะไปนะครับอิดากิโซอันนี้เองนะครับผมสามร้อยสิบเยนนะเดี๋ยวเราซื้อตั๋วกันดีกว่าอ่ะปึ๊บ I want to go ticket อ่าอิดากิโซ แป๊บนี่ได้มาแล้วป่าอิดากิโซไปข้างในครับ นี่คงจะเป็นคันนี้ครับเพื่อนๆครับ นี่เลยอุเมโบชิเดนชะนี่ ดูจากข้างนอกนะครับก็สวยเลยทีเดียวนะครับอุเมโบชิเดนชะนี่นะครับเป็นขบวนแบบเล็กๆน่ารักน่ารักกระทัดรัดนะครับพอแบบทะลุไปถึงข้างในเนี่ยผมว่าข้างในเนี่ยก็น่าจะสวยใช่เล่นเหมือนกันเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่าว่าจะสวยแล้วก็น่ารักขนาดไหนครับไป เดินมานะครับมันก็จะมีแบบแตกต่างกันไปมันไม่ได้เป็นโซฟาเหมือนกันทั้งหมดมันก็จะมีแบบสัญลักษณ์ดูตรงฝ้าฝ้าเพดานนะครับก็จะมีแบบเป็นดอกบ๊วยนี่ อ้าวมาที่อีกโบกี้หนึ่ง นี่ เห็นไหมครับคือเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยมันดูไม่เหมือนรถไฟเลยมันเหมือนแบบเป็นแกลเลอรี่นี่ก็จะมีแบบว่าของที่ระลึกนะครับอันนี้เอาไว้โชว์นะครับอ่าเป็นของขึ้นชื่อของเมืองนี้นะฮะรถไฟขบวนนี้ครับเป็นขบวนแบบว่าสั้นๆน่ารักน่ารักกระทัดรัดเหมาะมากครับที่จะพาแบบว่าลูกๆหรือว่าครอบครัวเนี่ยมาเที่ยวครับมาดูแบบชมเมืองว่าของเขาเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างเอาละเดี๋ยวรอสักพักหนึ่งเดี๋ยวรถไฟออกเดี๋ยวเรามาดูวิวกันเนาะว่ามันจะสวยขนาดไหน เออ
กลับมาอีกแล้วไม่ได้หายไปไหนนานเลยนะคะ อยู่แถวๆนี้แหละให้ข้อมูลอยู่แถวนี้ รถไฟที่กำลังจะให้แชมป์ไปนั่งเนี่ยนะคะ เป็นรถไฟตัวใหม่ ชื่อว่าอุเมโบชิเดนชะเป็นของวากายามะ Electric Railway นั่นเอง เวลาใครที่มาเที่ยวที่จังหวัดวากายามะนะ ส่วนใหญ่เขาก็จะไปลองนั่งรถไฟสายนี้กัน รถไฟสายนี้นะจะมีหลายขบวนด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นรูปสตรอเบอรี่เป็นรถไฟที่ตกแต่งด้วยของเล่นต่างๆ หรือว่าจะเป็นรถไฟทามะอ่ะและตอนนี้เขาก็ออกแบบใหม่มาเป็นรูปบ๊วยอ่าซึ่งบ๊วยเนี่ยนะคะก็จะเป็นของเด็ดของดังของเมืองวากายามะด้วยเหมือนกัน วิธีการนั่งเริ่มต้นที่สถานีวากายามะ Station เดี๋ยวนั่งไปลงที่สถานีที่ชื่อว่าอิดากิโซะไปถึงแถวนั้นนะ จะมีจุดท่องเที่ยวให้เที่ยวต่อ เดี๋ยวให้แชมป์พาเที่ยว
อ่าถึงแล้วครับเพื่อนๆครับตอนนี้นะครับประมาณเก้าสถานีครับที่เราผ่านมานะครับก็ใช้เวลาไปทั้งสิ้นนะครับยี่สิบนาทีนั่งมาชิวๆเดี๋ยวตอนนี้ครับลงไปดีกว่าไป น่าจะใช่ครับผมทีมงานที่พี่อุ้มจัดสรรมาให้ผมอ่ะ Hello
Hello.
Hello my name is Cham and you?
My name is Masuda.
Masuda.
I'm Takaya.
Takaya.
Welcome to Wakayama Prefecture.
Oh, nice to meet you.
Nice to meet you.
Nice to meet you. อ่ะ First activity.
Today's activity is cycling.
Cycling อ่าปั่นจักรยานอิดออดอิดออดอ่าโอเค
Let's try.
โอเค ready go. แต่ได้มาแล้วนะครับผมจักรยานสุดวินเทจสีแดงแป๊ดอย่างนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยกิจกรรมแรกของเรานั่นก็คือ การไปปั่นจักรยานเล่นกันนะครับ และไม่ต้องกลัวครับในมือของผมครับ มีแผนที่ซึ่ง staff เนี่ยเขาได้จัดสรรมาเป็นอย่างดีเลยนะครับ ก็เขาก็จะให้เที่ยวตามลูกศรสีดำนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าที่ที่แรกเนี่ยที่เราจะปั่นไปเนี่ยเป็นอะไร Are you ready?
Yes.
โอเค let's go.
Let's go.
อ่ะและที่อยู่ข้างๆผมนี้นะครับนั่นก็คืออาชิกามิแคนนอนจินะครับส่วนที่อยู่ซ้ายมือของผมนะครับนั่นก็คืออาชิกามิจินจะชายนั่นเองเป็นศาลเจ้าครับซึ่งพี่อุ้มเนี่ยเขาได้บอกว่ามีความน่าสนใจแล้วก็มีความน่ารักเดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะครับว่านะครับความน่ารักแล้วก็ความน่าสนใจเนี่ยจะเป็นยังไงครับไป่ะ น่ารักจริงๆครับเพื่อนๆครับเหมือนที่พี่อุ้มบอกเลยนะครับเวลาเรามาศาลเจ้าเนี่ยปกติเราก็จะเห็นนะครับผมเขียนขอพรที่เขียนขอพรเนี่ยก็จะเป็นไม้ครับแต่ว่าที่นี่ครับมีความแปลกแล้วก็มีความน่ารักนะครับนี่นี่นี่มาดูมาดูมาดู น่ารักมากครับเพื่อนๆครับก็จะเป็นแบบรองเท้าแตะแบบญี่ปุ่นนี่แปลกแล้วก็ไม่เหมือนใครด้วยนะครับจากที่ได้ทำการบ้านมานะครับศาลเจ้าที่นี่เนี่ยเขาก็จะมาขอพรเกี่ยวกับเรื่องขาครับใครที่ป่วยนะครับตั้งแต่ช่วงล่างนะครับขาเนี่ยลงไปเนี่ยหรือว่าขาไม่แข็งแรงเนี่ยเขาก็จะมาขอพรที่นี่วิธีการก็ง่ายๆนะครับผมแค่นะฮะซื้อรองเท้าแตะแบบญี่ปุ่นแบบนี้นะฮะแล้วก็เขียนคำขอพรนะครับขอให้ขาหายหรือว่าขอพรต่างๆนะครับก็เขียนลงไปแค่นี้เองครับแล้วก็เอามาแขวนง่ายๆช่วงนี้เนี่ยขาผมไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เดี๋ยวผมต้องเขียนบ้างแล้วล่ะเกากิน
ศาลเจ้าอาชิกามิแห่งนี้นะเป็นศาลเจ้าเก่าแก่มีมากว่า เก้าร้อย ปีแล้ว ด้านในนะคะก็จะมีเทพเจ้าที่ชื่อว่าอาชิกามิไดเมียวจิเป็นเทพเจ้าที่เวลาคนมาที่ศาลเจ้านี้เนี่ยเขาก็จะมาขอพรเกี่ยวกับเรื่องขากัน จากประวัติของเมืองแล้วเนี่ยอุ้มว่ามันก็มีความเกี่ยวเนื่องกันเหมือนกันนะ เพราะว่าที่จังหวัดนี้นะคะแต่ก่อนเมื่อประมาณหลายร้อยปีที่ผ่านมาจังหวัดแห่งนี้เนี่ยเป็นจังหวัดที่เขาเอาไว้เดินแสวงบุญกัน ฉะนั้นเนี่ยเวลาเดินมันก็อาจจะมีความเมื่อยล้าได้รับบาดเจ็บบ้างนะคะ ก็เลยมีศาลเจ้าแห่งนี้เนี่ยเอามาไว้ขอพรกัน
นี่ อ่า